เจ้าหน้าที่จากหลายภาคส่วนอาทิทหารจากกองทัพภาคที่ 2 ส.ป.ก.นครราชสีมาและกรมป่าไม้นครราชสีมาเข้าตรวจสอบกรณีบ้านพักตากอากาศของผู้ประกาศข่าวชื่อดังภายในโครงการมูนแดนซ์เขาใหญ่เรสซิเดนต์บนถนนธนรัตน์อำเภอปากช่องหลังพบมีโฉนดอยู่ในที่ดินของส.ป.ก.เบื้องต้นพบมีการสร้างทำนบกั้นลำห้วยฟ้าผ่าซึ่งเจ้าหน้าที่ระบุว่าเข้าข่ายฐานความผิดตามกฎหมายอาญาในบุกรุกลำรางสาธารณะที่จะต้องตรวจสอบต่อไปว่าทางโครงการเป็นผู้ก่อสร้างขึ้นหรือผู้ประกาศข่าวชื่อดังเป็นผู้ก่อสร้าง ทำนบกั้นน้ำด้านหลังของดิฉันนี้นะคะอยู่ภายในลำห้วยฟ้าผ่าค่ะซึ่งตัดผ่านบริเวณบ้านของผู้ประกาศข่าวชื่อดังทางกองทัพภาคที่ 2 เบื้องต้นนะคะได้มีการเข้ามาตรวจสอบแล้วก็ระบุว่าอาจจะมีความผิดนะคะตามกฎหมายอาญาค่ะซึ่งในส่วนของทางเทศบาลหมูสีเองนะคะก็ได้เข้ามาตรวจสอบเช่นเดียวกันพร้อมกับระบุว่าขอเวลาในการตรวจสอบค่ะว่าทำนบกั้นน้ำดังกล่าวนะคะจะ มีการอยู่ในลำห้วยฟ้าผ่าแห่งนี้แล้วก็จะมีความผิดอย่างไรตามกฎหมายต่อไปค่ะ เจ้าหน้าที่ยังตรวจพบว่าโฉนดของทางโครงการได้รุกล้ำพื้นที่ของป่าไม้ถาวรชื่อว่าป่าเขาใหญ่จึงทำการวัดแนวหมุดที่ดินแบ่งเขตระหว่างพื้นที่ป่าไม้ของอุทยานกับทางโครงการและจะนำไปเปรียบเทียบกับแผนที่ภูมิประเทศซึ่งได้ลงรายละเอียดของป่าไม้ไว้ให้จากนั้นจึงจะทำการตรวจสอบเอกสารสิทธิ์ว่าได้มาถูกต้องหรือไม่หากพบว่าเอกสารได้มาโดยมิชอบจะดำเนินการฟ้องร้องเพื่อนำคืนป่าไม้ต่อไปขณะที่การตรวจสอบโฉนดของทางโครงการจากข้อมูลของทางปปท.พบว่าได้มีการออกเอกสารนส.3 กจำนวน 8 แปลงจากการเดินสำรวจป่าไม้ในปี 2519 แล้วนำมาออกโฉนดโดยไม่มีหลักฐานเดิมคือสค.1 จำนวนทั้งสิ้น 175 แปลงเนื้อที่ 284 ไร่โดยไม่ว่าครอบครองมาก่อนที่จะมีการประกาศใช้ประมวลกฎหมายที่ดินพุทธศักราช 2497 หรือไม่ก็ตามเมื่อประมวลกฎหมายที่ดินดังกล่าวประกาศบังคับใช้ถ้าบุคคลใดไม่ได้แจ้งแบบการครอบครองเมื่อมีการประกาศเขตป่าทับก็ไม่สามารถออกเอกสารในเขตดังกล่าวได้ซึ่งจะทำให้การออกนส.3 กเป็นไปโดยมิชอบการออกโฉนดต่อมาก็จะมิชอบด้วย ซึ่งในตามหลักการของส.ป.ก.จะไม่สามารถออกเอกสารได้อยู่แล้วโดยหลังจากนี้จะต้องให้แต่ละหน่วยงานตรวจสอบในส่วนที่ผิดและดำเนินการฟ้องร้องตามขั้นตอนของกฎหมายโดยที่ส.ป.ก.ไม่มีอำนาจในการสั่งเพิกถอนแต่จะต้องเป็นหน้าที่ของกรมที่ดินเป็นผู้ดำเนินการ สอดคล้องกับข้อมูลของทางเจ้าหน้าที่สำนักงานที่ดินนครราชสีมาสาขาปากช่องกล่าวว่ากระบวนการออกโฉนดในที่ดินส.ป.ก.นั้นสามารถทำได้โดยรัฐเป็นผู้ออกให้และไม่มีวันหมดอายุแต่จะต้องมีเอกสารสค.1 มายืนยันด้วย
สค1เนี่ย มันออกก่อนเขตป่า แต่ถ้ามีการแจ้งสค1ในเขตป่า มันก็แจ้งก่อนที่เขตป่าจะกำหนด จึงสามารถนำเอาสค1ไปนำมาออกโฉนดที่ดินได้ แม้อยู่ในเขตส.ป.ก.ก็ตาม ทั้งสองเรื่องเนี่ยก็ต้องมีสค1ก่อนถึงจะออกได้ ถ้าไม่มีสค1จบ ไม่สามารถออกได้
อย่างไรก็ตามจากการตรวจสอบเอกสารทั้งหมดแล้วพบว่าการออกโฉนดเป็นไปโดยมิชอบตามกฎหมาย และในส่วนของการจะสั่งเพิกถอนทั้งโครงการหรือไม่นั้น หลังจากนี้ในแต่ละฝ่ายจะต้องดำเนินการตรวจสอบในส่วนที่พบว่ากระทำผิด แล้วจึงจะสามารถฟ้องร้องต่อศาลสั่งเพิกถอนตามขั้นตอนต่อไป และหากในภายหลังโครงการได้ยื่นฟ้องต่อศาลว่าได้มาซึ่งโฉนดที่ออกโดยเจ้าหน้าที่ เชื่อว่าถูกต้อง ก็จะสามารถฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายได้ภายหลัง การกวีถาดดอนถ่ายภาพศิรินภาโสพลพรสกุล ข่าวจริงสปริงนิวส์รายงาน